เชื่อว่ากำลังใจเราสร้างและมอบให้กันได้
สวัสดีครับ ผมเต๋าเศรษฐพงศ์นะครับ เต๋าเชื่อว่านะครับกำลังใจเราสร้างและก็มอบให้กันได้นะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจให้กับผู้ต้องขังหญิงและผู้ด้อยโอกาสในสังคมนะครับ กับ Concert ที่มีชื่อว่ากำลังใจครับผม
ชีวิตต้องอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้ ชีวิตต้องผ่านนาทีร้าย
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งใน Concert กำลังใจ Concert สุดยิ่งใหญ่ที่รวมศิลปินจากค่ายชั้นนำบัตรราคา หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน และ สองพันห้าร้อย บาท จำหน่ายบัตรวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับมาร่วมส่งกำลังใจให้กันครับผม
สายตา ถ้าหัวใจมีไฟ นำทาง
แล้วทุกกำลังใจจะเบ่งบานไปพร้อมๆกัน